สวัสดีครับ
ครับวันนี้เราอยู่ที่ Decathlon สาขาบางนาวันนี้เราจะมาหาซื้ออุปกรณ์ให้น้องๆกันนะทริปที่ผ่านมาน้องๆเราประสบปัญหา
ใครวะ
ในการเดิน
ใครวะ
นี่เลย
หาทาง
ใครวะ
นี่เลย
กับรองเท้าคู่ของเขา วันนี้เราต้องได้รองเท้าให้มอสสักคู่หนึ่งแล้วก็อุปกรณ์ให้ซีโร่เดี๋ยววันนี้เรามีนัดผู้เชี่ยวชาญไว้คนหนึ่ง เดี๋ยวเราไปเจอกันกับพี่เขาข้างในกันครับ ตอนนี้เราเข้ามาด้านในกันแล้วนะครับวันนี้สวัสดีพี่
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผม
อันนี้พี่ชื่อ
ชื่อเอ็มครับผม
พี่เอ็มนะครับวันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญจะมาแนะนำเรื่องเกี่ยวกับการเดินป่าเบื้องต้น
เอาเป็นว่าอย่าผู้เชี่ยวชาญเลยเหรอครับเรียกว่ามาแชร์ประสบการณ์ด้วยกันดีกว่านะครับผมใช่ครับโอเคครับยังไงก็เดี๋ยวไปดูข้างในกันครับผม
อ๋อ โอเคได้ครับผม อันนี้แล้วที่เนี่ยเขาจะแบ่งเป็นคนแบบคุมทีละโซนทีละโซนไหมครับหรือว่าใครก็ได้ดูแล
ที่นี่ Decathlon เราจะมีแบ่งประมาณ6สปอร์ตครับด้วยความว่าเรามี60กีฬากว่าชนิด ก็คือ60กีฬาเนี่ยก็จะมีประมาณ6สปอร์ตซึ่ง
ครับผม
ผมจะดูแลของ Mountain Camping ทั้งหมดใช่ครับ
อ๋ อ
ตอนนี้พวกเรามีปัญหากันพี่
ครับผม
คือว่าตากล้องผมอะ มันใส่คู่เนี้ยไปเดินเวลาเดินขึ้นเขาเนี่ยรองเท้ามันหลุดเหงื่อออกเท้าบ้างพี่แล้วก็
อ่า อ่า
ลื่น
กางเกงก็ใส่ตัวนี้แหละ
เบิร์ดเบิร์ดสบายสบาย
อาจจะโดนใช่
สบายสบาย
ก็อยากให้หาเป็นเซ็ต ชุดเครื่องแต่งกายที่เหมาะกับ เดินป่า
ได้ครับผมโอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวไปแผนกโซนเดินป่าผู้ชายกันครับผม
ได้ครับผมไป
ครับผม
Hiking
Hiking
นี่มันคืออะไรครับพี่
Hiking คือการเดินป่าการเดินเขา Hiking เราก็จะมี ตั้งแต่ Hiking Nature Hiking ศึกษาเส้นทางธรรมชาติเรียบๆง่ายๆ
อ๋อ
Mountain Hiking เดินขึ้นเขาภูกระดึงอะไรอย่างนี้แล้วก็
เขา
Snow Hiking
อ๋อหิมะ
เป็นเดินเขาที่เป็นในหน้าหิมะครับผมหลักๆ Hiking จะมีประมาณ3อันนี้ครับผมก็พี่ผู้ชายก็คือแต่งตัวสบายๆครับเราจะหาเสื้อผ้าให้เขาใส่กันเพื่อ
ใช่
ครับผม
ให้ดูมีความเป็นแบบ professional มากขึ้น
อ๋อ <laughs> อ่า
ให้ดูเป็นสายแบบว่า hiking มากขึ้น
อ๋อ
ก็เริ่มต้นจากเสื้อก่อนก็ได้ครับมาตรงนี้ครับตัวนี้จะเป็นแบบเสื้อใส่สบายออกแนวแบบ camping hiking ได้
อืม
ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ250 บาท
ไม่แพงนะ250 บาทถือว่าไม่แพงนะ
เสื้อตัวนี้ก็คือสวมใส่สบาย
สบาย
นะครับผม แล้วก็มีความเป็น Eco Design ด้วย ซึ่งทาง Decathlon เรากำลังแบบผลักดันเรื่องนี้ในการลดขั้นตอนที่เป็นมลพิษกับทางโลกให้มากที่สุดครับผมถ้าอยากต้องการเดินป่าแล้วแบบเดินแบบมากขึ้น2วัน3วันอะไรเงี้ยแนะนำตัวนี้ฮะเสื้อบูฮะอาจจะมองว่ามันเป็นแบบขนแกะมาเข้าเป็นส่วนผสม เราก็จะเลือกฟาร์มแพะฟาร์มแกะเนี่ยฟาร์มที่แบบเลือกเอาขนของน้องอ่ะ
ครับผม
ที่ทารุณน้อยที่สุดเอาขนของน้องไปแบบว่าไม่รู้สึกเจ็บหรือทรมานมากจนเกินไปเพราะเราก็ใส่ใจที่มาต้นน้ำปลายน้ำด้วยข้อดีของเขาคือจะช่วยแบบระงับกลิ่นอันไม่พึงประสงค์
อืม อืมเหมาะ
อาจจะไม่ 100% หรอกแต่ว่ามันก็คือแบบช่วยได้ช่วยระงับกลิ่นในระดับหนึ่ง
นี่เลย
ถ้าไปค้างหลายวันนี่คือใส่ตัวเดียวได้เลย
ตัวนี้7 วันเลย
เอาเป็นเสื้อลุย เสื้อนอนก็ควรจะเปลี่ยน
อ๋อ
เดี๋ยวนอนกับเพื่อนแล้วมันจะนอนกันไม่หลับนะครับ
ครับ
แต่แนะนำน่าจะประมาณสัก3 วันกำลังดี
อ๋อ
หลังจากนั้นเริ่มเป็นแผนที่แล้ว เริ่มแบบพี่กากพี่เกลือแล้ว
<laughs> เฮ้ยบอดี้
ใหญ่เปล่า
ไงได้ไม่ได้ไงก็เรามีห้องลองสินค้าให้
อ๋อ นี่ไงไปลองเดี๋ยวไปลอง
ใช่ ใช่เดี๋ยวเราหยิบใส่ตะกร้าก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปลองทั้งชุดเลยทีเดียวก็
อืม
<laughs> ได้
ได้ ใช่ครับ ต่อไปเป็นกางเกงเดินป่าแล้วกันครับผม
ครับผม
ครับผม
กางเกงเดินป่าก็คือจะแนะนำให้เป็นขายาวไปก่อนแล้วกันมันจะได้เหมาะกับทุกสภาพผิวที่เราเดินไปได้ป้องกันแบบหญ้ายาวๆก้อนหินอะไรอย่างนี้
อืม
ซึ่งกางเกงเดินป่าเนี่ยเรามีตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยเริ่มต้นที่400 บาทกางเกงเคชัวเราแล้วก็แบบ600 บาทคือมีซิปถอดขาได้ ผ้าก็จะเป็นผ้าร่มความยืดหยุ่นได้ดีนะครับ
ได้
ข้อดีของกางเกงเดินป่ามันต่างกับกางเกงอย่างอื่นยังไงก็คือน้ำหนักมันอ่ะ เบาแล้วก็มีความแบบยืดหยุ่นและคงทนได้ดี ในการยืดหยุ่นคือเวลาเรานั่งในทางชันอะไรเงี้ยมันจะทำให้เราสะดวกในการ move มากขึ้นต่อไปก็จะเป็นตัว บอกเป็นตัวท็อปแล้วกันครับผม
ครับผม
ก็จะมีความแบบจริงจังมากขึ้นก็จะเป็นแบรนด์ Forclaz ละ Forclaz เนี่ยเขาก็จะแบ่ง Signature กับ Quechua กัน Quechua เบื้องต้นคือจะเป็นแบบ Hiking ส่วน Forclaz จะเป็น Trekking ความแตกต่างหลักๆเลยก็คือ Hiking เขาเนี่ยจะ อารมณ์เหมือน one day trip เขาจะกลับมานอนที่เดิมกลับมานอนที่เต็นท์ทำกับข้าวที่เดิมจะไม่ต้องแบกไปทั้งบ้าน
อืม อ๋อ แบกอะไรเยอะแยะ
เหมือนเราขึ้นไปจุดถ่ายรูปตรงผาตรงนี้แล้วเราก็เดินกลับมาพัก
ใช่ครับ ใช่แต่ trekking เนี่ยคือเอาไปหมดเลยค่ำไหนนอนนั่นไปด้วยกันจะ
อืม
trek 1 วัน trek 2 วันก็เรียกว่า trekking เหมือนกัน
อ๋อ
ซึ่งเพิ่มขึ้นมาคือเวลามันขาดมันรันอะไรเงี้ยมันจะไม่รันต่อมันจะหยุดแค่ตรงนั้น
อ๋อก็คือสมมติถ้าผมเอามีดจิ้มปุ๊บเลย
เลือดเลยฮะเลือดออก
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่อะ
ไม่ใช่
ใช่ฮะ อ่ะได้เสื้อได้กางเกงแล้วต่อไปอยากได้อะไรต่อครับผม
นี่เลยสำคัญเลยพี่นี่ดูเลยรองเท้าเลย
อะไรฮะ รองเท้า
รองเท้าเลยเดี๋ยวเราไปดูรองเท้า
ใช่เราต้องไปเลือกจุดยืนก่อนนะครับผม
ใช่เดี๋ยวให้พี่เขานำเลยเดี๋ยวครับ
โอเคครับผมไปกันครับ
เจ้าของเรื่องไปไหนละ เจ้าของเรื่องแอบช้อปปิ้งอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ไปเลือกกางเกงอยู่เลือกยากเลือกยาก
ยังค้างคากับกางเกงอยู่ในโซนรองเท้าเราครับก็จะมีให้เลือกหลากหลายถ้าเป็น hiking ก็จะเริ่มต้นจากตัว First Price เราครับ รองเท้าเดินป่า500 บาท ตัวนี้ก็จะ คือเป็นตัวเริ่มต้นแล้วที่เราจะแบบไปสมบักสมบูรณ์ด้วยกันจะเป็นป่าฝนป่าดินป่าอะไรเงี้ยก็ลุยในการเริ่มต้น พื้นตัวเนี้ยก็จะมีความยึดเกาะ พอสมควรอาจจะยังไม่ได้ยึดเกาะมาก
มาก
แต่ตัวเนี้ยบอกเลยว่าคุ้มราคาเอาไปเลอะเอาไปลุยอะไรเงี้ยคุ้มแน่นอน
สายลุยสายลุย
จะพังจะเยินก็คุ้มตัวนี้
ไม่ซีเรียสด้วย
ไม่ซีเรียสใช่ต่อไปเริ่มเป็นตัวนี้ก็กันครับผม ตัวนี้ก็พิเศษขึ้นมาพื้นเขาจะมีความยึดเกาะมากขึ้น จะมีความเป็น technical มากขึ้น ถ้าเราแบบไปเจอทางชันทางต่างระดับ มีความเป็นหิน มีความเป็นลื่นๆอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ช่วยกันยึดเกาะมากขึ้น แล้วก็พิเศษตัวนี้ก็คือมี waterproof
อ๋อ
อ้าว waterproof
ก็คือถ้าเราอยากแบบไม่อยากให้รองเท้าเปียกเงี้ยอยากให้กันน้ำเงี้ยแนะนำเป็นสัญลักษณ์ตัวนี้ครับ
กันน้ำ
waterproof ใช่
กันน้ำออก
กันน้ำออกครับผมเอ้ยไม่ใช่กันน้ำเข้า
เข้า ออกกันเอาแล้วทำไม
กันน้ำเข้ากันน้ำเข้ากันน้ำเข้าเอาแล้วอ่ะ waterproof แบบ ข้อสั้นไปแล้ว ต่อไปเป็นข้อยาวดีกว่า
อ๋อ ได้
ข้อดีของ waterproof แบบข้อยาวเนี่ย มันก็จะกันน้ำได้สูงขึ้น
อืม
อย่างเมื่อกี้ถ้าน้ำมันได้เข้าไปแล้ว มันก็จะมันเปียก
ไม่ออก
พอเปียกแล้วมันก็จะ ซวยเลยฮะเปียกไปทั้งวันเลยครับอีกอย่างหนึ่งคือหุ้มข้อดีกว่าตรงนี้ยังไง
ทั้งวันเลย ครับ
ช่วยกัน protect กันข้อเท้าพลิก เวลาเราหยิบหินก้อนใหญ่หรือหยิบรากไม้ที่มันแบบมันอย่างเงี้ยครับ มันกันข้อเท้าพลิกได้
อืม
แต่ข้อดีตัวนี้ก็คือมันสบายแหละ มันคล่องตัว
ก็เป็น
ก็คือต้องเป็นสิ่งที่ต้องแลกกันมาว่า
รองเท้าลำลอง
อยากได้ความคล่องตัวหรืออยากได้ protect ต่อไปก็จะเป็นตัว สำหรับ trekking
ครับ
forecast นะครับผม ด้วยความว่าพอเรา trekking อ่ะ เราต้องแบกกระเป๋าหนักๆ เดินไปตลอดเวลา เราอาจจะต้องมีพื้นรองเท้าที่มันแบบว่า แข็งหน่อย รับกับทุกสภาพผิว นะครับผม แล้วก็ จะได้แบบว่า protection เราในการเดินถ่ายเทน้ำหนักต่างๆนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยราคา 4,000 บาทเนี่ย มันจะมีให้เลือก 2 สี อย่างเช่นสีออกน้ำตาลนะครับ เป็นรูปแบบเท้าปกติ แต่ถ้าเป็นสีเขียวอย่างด้านนี้นะครับ จะเป็นสำหรับคนที่เท้ากว้าง
จะกว้างกว่า15 มิล
ประมาณ 15 มิลใช่ครับผม นี่
เนี่ยจางตัวนี้อยู่
ฮะ เฮ้ย
Fast hike ก็คือแบบว่าเดินเร็ว อยากความคล่องตัวมากขึ้น
อืม
อาจจะไม่ต้องถึงวิ่ง trail แต่ว่าเป็นแบบเดิน speed แบบมากขึ้น เดินเร็วขึ้นอะไรเงี้ย
เดินไวใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ยึดเกาะแล้วก็มีความเคลื่อนตัวได้เร็วขึ้น
เนี่ย
ใช่ครับ
เหมาะกับมอสเลยครับจะได้เดินไวๆ
เป็นอารมณ์เหมือน
เดินตามเพื่อนไม่ทันนะพี่
ใช่
อันนี้ผมขอถามนิดนึงพี่ถ้าสมมติเราไปเดินป่าเงี้ยเราต้องใส่ถุงเท้าด้วยไหมพี่
ครับ ถุงเท้าต้องใส่ ยังไงก็ต้องใส่ ความแตกต่างกับถุงเท้าเดินป่ากับถุงเท้าอย่างอื่น ที่ซื้อตามตลาดนั้นเนี่ย ก็คือถุงเท้าเดินป่ามันควรจะหนาในจุดที่ควรหนา และควรระบายในจุดที่ควรระบาย อย่างเช่นตัวนี้ครับ ตัวที่ควรจะหนาก็คืออาจจะเป็นจุดตรงปลายเท้าที่ต้องมีการเสียดสีในการขึ้นลงเขาในการจิ้มไปต่างๆแล้วก็ตรงส้น
ครับ
ส่วนที่ควรระบายก็ควรเป็นหลังเท้าตรงด้านนี้ ที่ควรจะต้องระบายอากาศให้ดีเพื่อไม่ให้มันอับชื้นใช่อ่ะแล้วก็พิเศษครับตัวนี้ถุงเท้ากันทากครับผม อันนี้ภูมิใจนำเสนอถุงเท้ากันทากของเราเนี่ยข้อพิเศษอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะอาจจะออกทรงคล้ายๆถุงเท้าฟุตบอลนะฮะตัวรูที่มันตัวเนี้ยมันจะเล็กมาก มันทำให้ทากเนี่ยกัดเข้าได้ยาก แล้วก็เหตุผลที่เป็นสีสันสดใส เขียวฟ้าเพื่อต้องการให้เราเห็นทาก
ครับ อ๋อ
ตัวเป็นๆเนี่ยได้เห็นได้ชัดเจนใช่
เห็นได้ง่ายกว่าสีดำธรรมดา
ใช่ ใช่ครับเราจะได้ดีดออกหยิบออกไปนะครับผม
ทีนี้ถ้าผมจะไปกางเต็นท์บนภูเขาอย่างน้อยสัก3 วันเนี่ยครับ
3 วัน
ควรต้องใช้กระเป๋าแบบไหนล่ะครับ
โอเคครับผมถ้างั้นเราไปดู backpack กันนะครับ
ได้ครับ
ไปครับ ก็มาถึงซอยกระเป๋าแล้วนะครับผม
ครับผมครับ
สำหรับคำถามที่พี่แชมป์บอกก็คือ3วัน2คืนนะฮะ ก็แนะนำสักประมาณ50ลิตรก็ได้ครับ
50
ความจริงแล้วจำนวนลิตรเนี่ยก็คืออยู่ที่จำนวนของที่เราจะจุไปเนี่ยมากน้อยแค่ไหน
ครับ
แต่ถ้า3วัน2คืนก็แนะนำเป็นตัวนี้แล้วกัน
แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอ
50 ลิตรสีดำตัวนี้ครับผม สีใหม่เลย Forclaz
สวยนะ สวยเลยอะ
มีบล็อกข้างหลังด้วย
ในการเลือกกระเป๋านะฮะเวลาเรามาลองสินค้าเนี่ยเราจะมีถุงทรายถ่วงน้ำหนักไว้ให้ก็เอามาใส่หรือ เอาเต็นท์เนี่ยที่ลูกค้าซื้อมาใส่ด้วยก็ได้เพื่อจะได้ดูว่าน้ำหนักกระเป๋าเวลาอยู่บนหลังเราจริงๆอ่ะมันจะ feeling ประมาณไหน แต่ที่แน่ๆคือเวลาเรา support อ่ะเราควรจะเทน้ำหนักทั้งหมดอ่ะให้อยู่ประมาณช่วงหลังช่วงสะโพกเราไม่ควรจะกดทับตรงไหล่บ่าเรา ตรงบ่าเราเราควรจะที่แบบว่าแบบผ่อนคลายนิดนึงไม่งั้นเราจะปวดตรงคอปวดตรงนี้มากขึ้นแล้วก็แนะนำประมาณ50ลิตรละกัน3วัน2คืนสำหรับคนที่จุของเพิ่มมากขึ้น
มันจะปวด
อ้าวผมเห็นเลยอันนี้เดินป่าสำหรับพวกเราต้องมีนะ
ควรมีไหมผมมองว่ามันเป็นความจำเป็นระดับ2แล้วกันระดับแรกคือรองเท้ากับกระเป๋าก่อนอันนี้สำคัญสุดเลยกระเป๋ากับรองเท้าส่วน trekking pole จะมีก็ได้ไม่มีก็ได้แต่ผมบอกเลยว่ามีดีกว่า ครับผม trekking pole ก็แนะนำ ซื้อไปใช้งานเนี่ยควรซื้อ2อันไปเลย
อ้าวทำไมต้องซื้อสองอันล่ะพี่
2อันมันจะช่วยในเรื่องของการ balance ครับในการเดินขึ้นในการ
อ๋อ
trek ขึ้นไปในการแบบว่าเจอทางชันเราจะต้องเดินเหมือนสอดสีเท้า มันจะได้มีการ
อืม
balance แล้วก็ support เข่าเราทั้งสองข้าง
อุ้ย
ไม่ให้มันรับน้ำหนักไปข้างใดข้างหนึ่งจนเกินไป
อันนี้เราได้กระเป๋ากับไม้ขาดพระเอกของเรา
โอเคครับ พระเอกของเราครับ
ก็คือเต็นท์ทีนี้ผมอยากให้แนะนำเกี่ยวกับน้ำหนักเบาหน่อยครับ
น้ำหนักเบาก่อนแล้วกันนะครับเต็นท์ใช่ไหมครับแบบใส่กระเป๋าไป3วันอย่างนี้ครับนั้นเราไปเต็นท์
ครับผม
trekking กันก็ได้ครับ
ได้ครับไปเราไปเลย
ไปครับผม ครับ
นี่คือน้ำหนักเบาใช่ไหมพี่ที่พี่อธิบายเมื่อกี้
ใช่ครับอันนี้ก็คือโซนเต็นท์ trekking น้ำหนักเบา ultralight compact พกพาสะดวก ครับผมเหมาะกับเดิน trekking หลายวัน แต่ถ้าที่โจทย์มาคืออยากเอาเบาเลยเบาเบาสุดๆเลยก็ต้องมา Trek 900ครับมาตัวท็อปเลยเบาสุดของร้านเราก็คือ 1.3 โลลูกค้าลองถือดู รับประกันคุณภาพจากการผลิต5ปี ครับผม
เบามาก
ใช่เบามากเหมาะคนเดียวเลยเป็นแบบทรงแคปซูลหรือจะเผื่อเพื่อนมานอนด้วยหน่อยก็จะเป็น ไซส์ 2P ครับผม 2P เราก็จะมี2ทรงด้วยกันนะครับ ทรงธรรมดากับทรง ultralight ลองถือความแตกต่างกันดูนะครับ ทรง ultralight เนี่ยจะมีความเบากว่าประมาณ2ขีด
แต่มันรู้สึกได้นะพี่มันเบา2 ขีดมันรู้สึกเลยนะ
ใช่ครับ ต้องบอกว่าการเดิน trekking การเดิน backpack เนี่ยทุกกรัมมีผลต่อการเดินครับผมก็
กำมือครับพี่
กรัมกิโลกรัมครับผมใช่ครับก็พิจารณาให้ดีว่าเราจะเอาอะไรไปอะไรจำเป็นอะไรไม่จำเป็นครับผม
อ๋อ
ด้วยความว่า2ตัวนี้จะมีทรงแตกต่างกันอย่างอันแรก Ultralight นะครับมันจะมีลดเสาไปเหลือแค่เสาเดียวตรงกลางแกนกลางแล้วดึงซ้ายขวาให้ตึงตอกสมอตัวนี้จะอยู่ทรงได้ก็คือต้องตอกสมอเท่านั้น แต่ทรงนี้เป็นทรงแบบว่าทรงโดม มันสามารถอยู่ด้วยตัวมันเองครับโดยที่ไม่ต้องตอกสมอครับผมต่อไปเป็นทรง3คนนะครับทรง3คนเนี่ยก็จะมีทั้งแบบนี้เลยที่โชว์อยู่คือตัวท็อปเรา
อ๋อ
9,500 กับตัวนี้ 8,000 Ultralight มันจะมีเสา2อันครับ ตรงนี้กับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้จะมีความเป็น terrace หน้าบ้านให้นิดนึงไว้วางกระเป๋าวางอะไรเป็นแยก10โซนนั่งเล่นอีกโซนหนึ่ง
อันนี้ผมเคยได้ยินมานานแล้วที่เนี่ยมันมีเต็นท์ที่แบบว่ากางไวเก็บไว
ครับ ครับผม
พี่พาไปดูหน่อยเพราะว่า
ได้ครับไปเลยครับผม
อยากจะลองดูว่าเป็นยังไงว่าไอ้กางไวเก็บไวเนี่ย
ได้เลยครับตัว second ต้องบอกว่าไอ้ตัว second มันไม่ได้แปลว่า2วิเท่าทีเดียวมันแปลว่ากางง่ายเก็บง่าย easy use
อ๋อ ซียู
ประมาณนี้ครับซึ่งตอนนี้เรามีให้เลือก2ไซส์ ไซส์ 2P 2,800 บาทแล้วก็ 3P คือ
อันสี่
3,400 บาท ครับอยากลองด้วยกันไหมฮะเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูก่อนรอบแรก
ได้
เริ่มต้นนะครับผมเต็นท์ตัว second 2P นะครับเราออกมานะครับให้เราเอาขาสองข้างหนีบไว้ตรงกลางแบบนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะปลดเชือกสีเหลืองออกมันจะเด้งไปวงกลมวงใหญ่มันจะเด้งเข้าหน้าเราส่วนตัวสมอกับเชือกครับในกระเป๋ามีให้อยู่แล้วนะครับตัวนี้เวลาปลดล็อกเราก็งัดตรงนี้ขึ้นมาปึ๊บเข้าให้ แล้วก็เชือกสีเหลืองออกครับแล้วยื่นไปข้างหน้า มันจะเป็นลักษณะนี้ พอเสร็จแล้วเราก็ปลดตัวล็อกสีเหลืองทั้งสองอันด้านนี้แล้วก็ปลดตัวล็อกสีส้มแต่ความจริงจะปลดด้านไหนก่อนก็ได้นะครับไม่ซีเรียสพอปลดล็อกครบหมดแล้วเราก็กางได้เลยครับแล้วก็คลี่ออก เสร็จแล้วครับ พอผมว่ากางอ่ะมันไม่ยากผมว่ามาแข่งเก็บดีกว่า เก็บไปเนี่ยไปเป็นวิธีการเก็บแล้วกันครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูก่อน
นี่ครับ
เวลาเราจะเก็บเต็นท์ตัว second อ่ะเราจะต้องเปิดซิปหน้าบ้านออกทั้งสองอันให้เรียบร้อย
ครับผม
มันจะมีด้านในซ้ายมือสีส้ม
อ๋อ
เป็นตัวล็อกเราจะต้องเข้าไปดึงออกมา ดึงเข้าหาตัวพอดึงเข้าหาตัวมันจะพับ วงใหญ่เสร็จแล้วสไลด์ไปทางขวามือเราฮะ เพื่อที่ว่าตัวล็อกสีส้มมันจะติดกับตัวล็อกสีส้มแบบนี้ ใช่ซ้ายติดซ้ายขวาติดขวา ดูไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยว คุณพี่ต้องทำบ้างแล้วตอนนี้สีเหลืองให้ติดด้านในก่อนตัวล็อกด้านในตัวนี้ แล้วก็ตัวล็อกด้านนอก
นอกกับนอกใช่ไหมพี่
ใช่ นี่คือขั้นตอนที่ยากให้ใช้2มือเลยในการกดน้ำหนักเข้าไป ให้อยู่แกนกลางแบบนี้นะครับกดแนวดิ่งตรงๆเป็นเลข8แค่นี้เลยเอาเข่าซ้ายดามไว้ตรงแกนกลาง ดึงเชือกสีส้มไม่ตึง จะเป็นลักษณะนี้ครับ ลวกเข้ามาได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวหักมือซ้ายประคองไว้แบบนี้ แล้วเรารวบทั้งหมดเนี่ยเข้าขา แล้วคล้องเชือกสีเหลืองเหมือนเดิม
เอาละครับวันนี้พี่บอลจะทำได้หรือไม
จะทำได้ไหม่ ทำได้หรือเปล่า
ทำได้เปล่า
ไหนดูก่อนนะ
หรือว่าต้องทำก่อนไหมแล้วให้ผมทำทีหลังจะได้ไม่กดดัน
อุ้ย
โอ้ ก็รู้หมูจ๋า
โอเคนะฮะ โอเคพร้อมนะครับ
แล้ว
พี่บอลพร้อมนะครับ3 2ไปครับ
40 กว่าแล้วเนี่ย1 นาที 47
ดึงตรงนี้ไปครับ
ดึงปุ๊บ
โอเคได้ครับผม อยู่เวลาครับผม 2 second หรือเรียกว่า 2 minutes นั่นเอง
เอาเท่ากับชื่อเต็นท์เลยเหรอ
2 นาทีครับ สุดยอดครับพี่
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
สุดยอดครับ
เต็ม2 นาที
3 2 1เริ่มครับ
ทำทุกวันนะ เก็บรูปขึ้นมาทีเดียวเลยแต่พอเก็บจริงแล้วอาจจะไม่ต้องเร็วขนาดนี้ครับเดี๋ยวผ่านเอาให้มัน
เรียบร้อยนะครับ
โอ้ห่างกันลิฟต์เลย
ต่างกันนาที เกือบนาที
ใช่ครับประมาณนี้ครับ
กว่าเลย นี่ได้มา47 วิ จุด83 วินาทีนะครับเนี่ยเจ้าบ้านเราชนะไปนะครับ แมตช์นี้
เอาอะไรไปชนะเขาอ่ะ
โอเคนะ
ก็ได้สาระ
ตอนนี้เราได้
แล้วก็ข้อมูลต่างๆนะ
ครบน่าจะถือว่าครบ
ใช่
ก็ขอขอบคุณพี่เอ็มมากครับที่ให้ความ
ขอบคุณพี่เอ็มมากครับ
ยินดีครับผม
รู้ของเราครับผมแล้วก็
เดี๋ยวผม
เราไม่อยากรบกวนเวลาของพี่แล้ว
ได้ครับ
ปล่อยให้ลูกพี่เขาก็ทำหน้าที่ของเขาต่อไปเรา
ได้ครับผม
เดี๋ยวเราขอตัวไปช้อปปิ้งกัน
แวะซื้อก่อน
ได้ครับผม
ดูว่าจะหมดกันคนละเท่าไหร่เนาะ
โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับมากครับ
ครับ ตอนนี้เรียบร้อยสาระเราได้แล้วเราไป ช้อปปิ้งละลาย
อะไร
กิเลสกันเถอะนั่นพร้อมแล้วนะ ไปแล้วนะ
อะไรปะ
ไปครับ ก็
ได้ร้อย
จ็บตัวเรียบร้อย ก็
โดนกันไปเท่าไหร่
4,000 กว่า
แต่ยังเจ็บไม่สุด
<laughs>
เดี๋ยวต้องไปเจ็บต่อ
และ
ก็น่าจะได้สาระความรู้กันเข้าไปแล้ววันนี้ โอเค
สาระความรู้แล้วก็หนี้สินนะ อันนี้ขาดไม่ได้แล้วก็ขอบคุณ Decathlon กับพี่เอ็มนะครับ ที่มาให้ความรู้ แล้วก็สถานที่กับพวกเรานะวันนี้
กับพวกเรา ใช่แล้วก็ติดตามพวกเรา คลิปหน้า นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่ะ
The next day.
แล้วกลับมาทำอะไรอีก
เผอิญว่าเราลืมของเอาไว้นะครับ วันนั้นเราไปฝากกับน้องตุ๊กตาไว้ข้างหน้าครับแล้วเราลืมเอาไป อันนี้เลยก็ต้อง เอาบินมาแล้วก็เพื่อเอามา เอาของของเราเดือไป
ยืนยันยืนยัน
ขอบคุณมากนะครับผม
ครับผม
ครับ
เรียบร้อยครับ
แล้วเราก็ได้ละ
เดี๋ยวก็ลืมไว้ตรงนี้อีก
ลืมไม่ได้แล้วตอนนี้ลืมไม่ได้ไง
<laughs> ไม่ถ้าลืมไว้ตรงนี้ก็คือเอากลับบ้านด้วยไง อย่างน้อยก็กลับบ้านด้วยแล้วแหละ
ไม่รู้ว่าได้กลับหรือหล่นตรงไหนก็ไม่รู้นะ
<laughs>
แล้วเมื่อเราได้อุปกรณ์กันครบแล้ว ทริปต่อไปก็ต้องเป็นเดินป่าแล้วล่ะสิ จะไหวไหมนะ ติดตามได้ใน EP หน้า น้ำตก ผาแตก